ซิวาเก็บได้ เอกชัยสำเรรออยู่ เปิดโด่งมาโคกได้ลูกที่สี่เลยครับ pattanifc ครับ โอ้โห Carlos Neto ครับเหมาคนเดียวครับสี่ประตูต่อสามครับทดเจ็บนาทีสุดท้าย
โอ้โห สุดๆจริงๆครับ ตามหลังทุกครั้งครับ แล้วขึ้นนำครั้งเดียวจะเป็นประตูชัยเลยหรือเปล่าครับ แต่วันนี้คนนี้สุดยอดครับ Carlos Neto ครับ โอ้โห
อู้นี่จะไม่แบ่งคนอื่นเลยหรือไงครับวันนี้เนโต้ครับ
โอ้ โห
อู้นี่น่าจะเป็นแฟนสาวแล้วครับ
แม่ คนเดียวสี่ประตูไปเลยครับ โอ้โห แล้วน่าจะเป็นประตูชัยได้ด้วยครับ ดูครับ บอลขึ้นมาทางเอกชัยครับ เปิดหยอดเข้ามาแล้ว โอ้โหโรนบีไม่ได้ขึ้นครับ สุดท้ายไปตกที่ศีรษะของเนโต้มงไม่แรงมากครับ แต่เน้นทิศทางเข้าไปทางเสาไกลครับ โอ้โห
แล้วลูกนี้หม่งไม่ง่ายนะครับต้องถอยหลังมาแล้วเกรงหม่งสวนทางเข้าไปครับสี่ประตูคนเดียวครับแล้วพาปัตตานีขึ้นนำช่วงท้ายเกมครับ
โอ้โห วันนี้มันสุดๆจริงๆครับ วันนี้ใครได้ไปชมที่สนามนี่
อู้นี่ครับอู้ดูโชโค้ชหานณรงค์ครับโอ้โห
โอ้โห
วิ่งดีใจแบบสุดเหวี่ยงเลย